สวัสดีค่ะ วันนี้วัน
ครับ
สวัสดีค่ะ
เกิดน้องธีด้านะใช่ครับ
อืม
ครบรอบสี่ปีค่ะ วันนี้นะคะเราไม่ได้จัดอะไรใหญ่โตมากนะ เพราะว่าส
สถานการณ์โควิดใช่ครับ
สถานการณ์โควิดนะคะเราก็เลยต้องกักตัวสักหน่อยนะคะ
ใช่
ใช่
แล้วเราก็เลยจัดกับเด็กๆเนาะ
อย่าอย่าให้คนมา
ใช่ แต่เราก็ยังซื้อเค้กให้ทีด้าอยู่นะครับ
ใช่เรายังมีเค้กนะคะเราไม่ลืมเค้ก
น้องก็ยังอยากเป่าเค้กอยู่
ใช่ เพราะว่าเราช่วงนี้เขารณรงค์เขาไม่ให้เราสังสรรค์นะครับ
ปีนี้สี่ขวบ
ใช่ เราก็เลยต้องงดก่อนเนาะ
หันไปพูดทางนู้นสิลูก
ปีนี้สี่ขวบครับ
ช่วงใช่ ช่วงนี้แล้วต้องงด
มาดูเค้กค่ะ ดูเค้กน้องสิคะ
นี่ดูซูมเค้กสิคะ
ปีนี้อายุไหนแล้วครับ
อืม
สี่ปีค่ะ
ปีสี่ปี
อ่า โอเคครับ อ่าไหนเจ้าภาพครับ
อ่ะทางนู้น
อ่าทีด้าสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนว่า
สวัสดีครับ
วันนี้โตเป็นหนุ่มยัง
รอแล้วครับ
โตเป็นวันนี้เขาไม่ให้จัดทำไมถึงไม่ให้จัดเป็นเพราะ
เพราะว่าโควิดกัดกัดตัวอยู่บ้านเราอยู่ครับ
โควิด โควิดสายพันธุ์อะไร
สายพันธุ์อะไร
สายพันธุ์
ไม่
เดลต้ามันแรงมากเลย
เดลต้ามันแรง
ครับเขาก็เลยให้อยู่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
ก็เลยบอก
และและแล้วแล้วก็ต้องฆ่าเชื้อหน่อยครับ
โอเคครับ ให้อยู่บ้าน
ใส่ ใส่ไว้ชิวกับแมสด้วยครับ
โอเคครับอ่ะ
เพราะว่าตอนนี้นะคะ สถานการณ์โควิดมันแรงมากเลย รู้ไหมที่อินเดีย คนตายกันเยอะมากเลย เขาไม่มีที่เผาศพแล้วนะคะ เราจับโยนคลองเลย
เหรอโอเคครับ
โยนแม่น้ำ
อ่ะ แม่ปุ้ยฝาก
นี่
แล้วต้องมีศพด้วยครับ
บอกถึง พี่ๆนะนะอ่า
แล้วต้องมีศพด้วยครับ
ขอโทษพี่พี่ๆนะนะนะอาด้วยนะคะ
ป้าป้าลุงลุง
แล้วต้องมีศพด้วยครับ โอกาสหน้าวันเกิดแม่ถ้าไม่มีสถานการณ์อะไรเปลี่ยนแปลงเราก็ได้จัดนะคะ
ถ้าไม่ศพด้วยครับ ถ้าไม่ศพด้วยครับ
ครับ วันนี้ก็เป่าให้ทีด้าไปก่อนเนาะ
ทำไมใส่ห้า
วันนี้เป่าให้น้องไปก่อน
เออ
อันอ่ะ
ค่ะ
ให้น้องทีด้าหน่อย
ทำไมใส่
อ่า วันนี้จัด
ขอใส่เกลือหนึ่งอัน
วันนี้เราก็จัดให้เป่าให้น้องทีด้าหน่อยครับ
ปิดไฟค่ะ
อ่า Happy birthday to you Happy
Happy birthday
birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่า
Happy birthday นี่ครับ
อ่ะนี่ครับ
มีความสุขมากๆนะคะเป่าแล้วเป่า
ครับเป่าครับ วู้เป่าครับเป่าครับวู้ครับเปิดไฟโอเคครับ อ่าโอเค
นี่ได้ถ่ายรูปกับเค้กใกล้ๆหน่อย
เดี๋ยวนะครับ นี่วิทย์อ่ะ
เดี๋ยวเราสี่คนมา
หนึ่งจุ๊บปูเยี่ยม โอเค
ทุกคนค่ะรู้ไหมที่คนรู้ไหมว่าน้องธีด้าเขาชอบเป่าเค้กมากเลยนะคะ วันเกิดใครใช่ไหมวันเกิดป้าป๋าวันเกิดแม่ปุ้ยวันเกิด
ขอหยิบกินนะ เนี่ยเนี่ย
วันเกิดหนูนะคะเขาก็เป่าให้หมดเลยค่ะ เขาชอบเป่าเป่าเทียนค่ะ
โอ้โหทำไมเค้กพี่พีต้า
น่ารักมาก
น่ารักจัง Happy Birthday ทีด้าโอ้โ
ถ่ายรูปนี้ก่อน
เอาน้ำให้หน่อย
ห อื
ดีด้ามานั่งใกล้ๆ
มน้องทีด้า
ธีด้าชอบกินเค้กไอติมด้วย
อืม
อาจารย์ออกหน่อยสิน่ะ
อ่า
อืมอาถ่ายภาพนิ่งเดี๋ยวดีถ่ายรูปก่อนดูก่อน
อื มเยี่ยมอันแน่ โอเคครับ
ทีด้าทีด้าชอบกินเค้กไอติมมากเลยค่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตัดเค้กก่อนครับ ตัดเค้ก
ตัดเค้กค่ะ
โอ้โห ใครว่างมาเลยนะครับ
แม่เอาน้ำให้หน่อย
ถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวเอาไปส่งถึงที่เลยเนี่ย
ความสุขของลูกก็ต้องจัดให้ลูกนะค
อืม
เอาน้ำให้หน่อยเอาน้ำให้
ะ
เอาน้ำให้น้องลูกหน่อย
หน่อย
น้ำที่โต๊ะเลยลูก
นี่นี่นี่ติดตา
เฮ้ยแม่ในน้ำที่โต๊ะ
ป๋าตัดเค้กให้น้องนะคะ
อื้อหือ
ทำไมไม่ประคองอ่ะ
อื้อหือแซ่บอีหลี อุ้ยระวังมีดระวังมีดเป็นไงครับ
ก็จบ
เดี๋ยวก่อนกินก่อนนะครับ
จ้า
กินก่อนเลยค่ะ
เออกินกัน
กินด้วยกันค่ะ กินเค้กไอติมด้วยกันนะคะ
กินกันวันนี้
เรียกดิ
ปีนี้
จบจบแล้วครับ
อ่าเรียกใครบ้าง
พี่ด้า
ชวนใครกินบ้างครับ
อืมชวนใครหลุดแล้ว
พี่ด้า
ใครอีก
พี่ก้า
ใคร
แม่ปุ้ย
อืม
ป๋า
ของอย่างนี้คนอ้วนชอบกินค่ะ
ครับ โอเคครับ อ่ากินไปก่อนครับ โอเคครับวันนี้ก็
อร่อยมากเลยค่ะถูกใจแล้ว
ครบสี่ขวบของทีด้าเนาะวันนี้เราก็เอาแค่นี้ก่อนปีนี้เนาะ
น้องพีด้าค่ะ
ปีหน้าโควิดหมดก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
ปีหน้าของคุณพ่อ
อ่า เดือนหน้าก็ของมะป๋า แล้วเดือนต่อไปของแม่ปุ้ย
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดก็จัดเหมือนเดิม
ก็จะจัดงานใหญ่โต
ต่อต่อไปก็ป้า
อ่า
นะคะ
อ้วนจากลุงอูนะครับ
ใช่ ครับ อะไรนะครับ บอกใครครับ
ป้าอ้วนจากลุงอูนะครับ
เหรอครับโอเค
มากินด้วยนะคะ ถ้าเกิดเห็นคลิปนี้
ก็
พี่แพ้ด้วยครับ
ทุกคนเนาะ
ใช่
ก็คลิปหน้า
น้องน้ำด้วยครับ
เดือนหน้าเนาะ
พี่นี่ด้วยพี่นี่ด้วย
พี่นี่ด้วยบอกพี่นี่พี่เปียนด้วยครับ
พี่พี่นี่ด้วยครับพี่พี่นี่เขาผ่านไปด้วยพี่พี่เฟียด้วยครับ
ครับ ครับก็รอบหน้าเดือนหน้าดูสถานการณ์ก่อนถ้ามันดีก็อาจจะจัด
รอบหน้า เดือนหน้าถ้าเกิดโควิดมันหายไปนะคะ
ของป้าป๋า
ก็จะอาจจะได้จัดเยอะแยะมากมายเนาะน่าจะมีคนอื่นด้วย
อ่า โอเค โอเคครับงั้นก็ปีนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
อ่าบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย
สำหรับคลิปนี้นะคะอย่า
บ๊ายบาย
บายพี่ด้า
อย่าลืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจอกันใหม่ เดือนหน้า
คลิปหน้า
โอเค
สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด
เย
subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
บ๊าย้บายก่อน
ไม่บาทเดียวโอเค
โอเคไป บ๊ายบาย ไปแล้วนะ